เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็นำมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลและยอดติดตามใน TikTok กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยให้เราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตัวนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด เอช แบบนี้เนาะอ่ะแล้วพอได้กดเข้ามาแล้วเอ้ยไม่ใช่กดเข้ามาผมพอเราได้กดค้นหาเข้ามากันแล้วผมเราจะเจอเว็บไซต์นี้ก็ได้กดเข้าไปกันได้ผมกันในเว็บไซต์เนาะอ่ะแล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็เลยได้กดสมัครกันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วในหน้าต่างการสมัครเขาจะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกมีกรอกรหัสผ่านกันไปเนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันและกดสมัครไปเท่านี้ง่ายๆแต่เป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานนะผมก็เลยได้กดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะอ่ะก็กดกันไปได้เลย อ่ะแล้วพอได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็อยู่ตรงนี้เราได้กดกลับมากันได้เนาะอ่ะหรือว่าเราลงชื่อเข้าใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดจะส่งตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการกันได้เนาะหรือว่าใครนะผมที่ไม่มียอดเงินแล้วได้ทำการเติมเงินนะผมก็เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามาแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเขาได้ขึ้นหกช่องทางในการเติมเงินแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกการเติมเงินกันได้ผมตามหกช่องทางแบบนี้เนาะใครจะดูสนใจช่องทางไหนในการที่จะเติมเงินก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยผมตามหกช่องทางแบบนี้เลยเนาะอ่ะหรือว่าใครที่จะเลือกเติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยได้กดกลับมาที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราก็ได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เริ่มมาเลือกผมที่หน้าแพลตฟอร์มเออหมวดหมู่บริการของเราเนาะเราก็เริ่มกันไปก่อนเลยผมที่หมวดหมู่ TikTok เนาะอ่ะแพลตฟอร์มเนาะผมเราก็เลือกเนาะหมวดหมู่ เอ่อเมื่อกี้เราเป็นการเพิ่มยอดฟอเนาะก็อยู่ตรงนี้เลยเรากดกันไป อ่ะแล้วพอเลือกไปได้หมวดหมู่แล้วคราวนี้เราก็เลือกบริการนะผม บริการมีเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราได้เลือกกันได้ผมก็เป็นแบบนี้เราก็เลือกกันไปเนาะอ่าผมจะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะผมผมกดไปเนาะ อ่ะแล้วพอเลือกกันไม่ได้แบบนี้แล้วผมทั้งหมดหมู่และบริการเนาะให้เราได้กดกลับมาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์โปรไฟล์ TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วให้เราใส่จำนวนทำการเพิ่มไปได้เลย อ่ะแล้วพอได้ใส่ทางนี้เลือกจำนวนอะไรแบบนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะตัวนี้ง่ายๆเราก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วอยากจะดูออเดอร์ว่าเป็นยังไงหลังจากการสั่งซื้อนะผมก็ให้ท่านได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์ให้เราดูกันได้เป็นแบบนี้ด้วยเนาะอ่ะก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เนาะอย่างยอดออเดอร์ที่ทำการไปสักครู่นี้เขาก็มีการแจ้งบอกเรามาผมเราจากการทำการเนาะว่าเราไอ้กำลังดำเนินการนะผมเราก็รอกันไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่เนาะ อ่ะแล้วผมและเผื่อใครที่กำลังรอออเดอร์กันอยู่หรือว่ากำลังทำการอะไรกันอยู่ในระหว่างที่นี้แล้วเกิดสนใจบริการอะไรอื่นเป็นการเสริมเพิ่มเติมอยากจะดูหมวดหมู่บริการอะไรเป็นการฆ่าเวลารอเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าบริการเนาะเผื่อใครที่เข้าไปใช้งานเว็บแล้วอยากจะดูหมวดหมู่บริการอะไรอื่นเสริมเป็นการเพิ่มเติมและอยากจะดูง่ายๆก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยนะผมหน้าต่างของตรงนี้เขาได้เป็นการลงหมวดหมู่บริการอะไรทั้งหมดของทางเว็บไซต์เราได้สามารถที่จะเข้ามาเลื่อนเข้ามาคลิกเข้ามาดูกันได้ผมในหน้าต่างตรงนี้เนาะอ่ะใครอยากจะทำการอะไรหรืออยากจะดูอะไรยังไงผมก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะอ่ะหรือว่าใครที่กำลังทำการกันอยู่หรือใช้งานอะไรกันอยู่ในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือขัดข้องอะไรยังไงในการใช้งานของปัญหาในเว็บไซต์เนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้ผมและมาแจ้งปัญหาแอดมินได้แบบง่ายๆเลยเนาะเขาจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมเราได้กดคลิกเข้ามาเนาะแล้วเขาจะขึ้นสองช่องทางในการแก้ปัญหาให้กับเราขึ้นมาแบบนี้เนาะใครสะดวกช่องทางไหนในการที่จะแจ้งปัญหาก็สามารถที่จะเลือกไปได้เลยผมในสองช่องทางแบบนี้เนาะอ่ะแล้วผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาหรือว่ายังไงนะผมไม่สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาแจ้งปัญหากันได้เลย อ่ะแล้วเผื่อใครนะผมที่ใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่ได้เกิดปัญหาอะไรหรือว่ายังไงเลยเนาะและเผื่อใครที่ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์เนาะก็ให้ท่านได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะแล้วพอเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนในหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมให้กับท่านได้สามารถที่จะเข้ามาแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนแล้วให้มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้แล้วผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะและคุณเอ๋แล้วให้เพื่อนหรือคนรู้จักของท่านนะผมไปกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์แล้วก็มาทำการสมัครและทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะทีนี้ง่ายๆเลยเป็นการแนะนำเพื่อนกันได้หรือว่าเป็นการแนะนำให้คนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยนะผมในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะหรือว่าใครในหน้าที่นี้ที่กำลังดูผมอยู่หรือว่าทำการอะไรต่างๆตามผมอยู่นะผมในตอนนี้แล้วทำการผ่านมือถือเนาะและเผื่อใครที่จะต้องใช้งานบ่อยๆหรือว่ากำลังใช้งานเว็บไซต์ผ่านแบบนี้บ่อยๆแล้วผมไม่สามารถแล้วเอ่อไม่ค่อยแบบสะดวกในการใช้งานในเว็บไซต์ผมตอนนี้ผมมีอะไรจะแนะนำด้วยเนาะว่าในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะผมมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยเนาะเผื่อใครที่ยังไม่รู้หรืออยากจะใช้งานเว็บไซต์ก็ได้แบบง่ายๆแล้วผมไม่สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ผมให้ไปใช้งานบนมือถือของท่านได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะอ่ะในเว็บไซต์ผมในแอปพลิเคชันนะผมก็เหมือนเว็บไซต์เลยเนาะแต่เพียงแค่ว่าดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันนะผมไม่ใช้งานได้แบบง่ายๆไม่ต้องมาดาวน์โหลดไอ้ไม่ต้องมาพิมพ์ค้นหาแล้วผมไม่ต้องดาวน์โหลดไอ้ผมก็พูดผิดไปเรื่อยเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยผมเผื่อใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งกันได้เนาะ อ่ะแล้วเพื่อไม่เสียเวลาอะไรเดี๋ยวผมจะลองกลับมาดูที่ยอดผู้ติดตาม TikTok แล้วกันดีกว่าแล้วผมว่าเป็นไงบ้างเนาะก็ลองมารีหน้าจอกันดูนะผม อ่าอ๋อแล้วก็นี่เลยผมหลังจากที่ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดผู้ติดตาม TikTok เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแบบเป๊ะๆแบบนี้เลยแล้วผมในขั้นตอนการทำเนาะอ่ะขั้นตอนก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยนะผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะใครสนใจเข้ามาทำตามหรือจะเข้ามาทำการผมก็ให้เข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมเผื่อใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำการหรือจะเข้ามาทำตามก็ให้กดเข้ามาลิงก์เว็บไซต์แล้วก็ให้เข้ามาทำการตามกันได้เลยเนาะและเผื่อใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันแล้วในเว็บไซต์หรือกดเข้าไปในลิงก์เว็บไซต์แล้วเข้ามาทำตามกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่าใช้งานขัดข้องหรือว่ายังไงเนาะก็ให้สามารถที่ไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้แล้วผมตามที่ผมได้บอกหรือได้สอนกันไปผมในส่วนของการแจ้งปัญหากับแอดมินในส่วนเว็บไซต์เนาะอ่ะแล้วก็เป็นแบบนี้เลยผมในสำหรับการใช้งานของเว็บไซต์เนาะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมที่จะแนะนำเนาะในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ต้องฝากเอาไว้ในเพจนี้ด้วยแล้วกันนะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ